สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีสิงห์ เดือนนี้บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค
ชาวลัคนาราศีสิงห์ ถึงคราวของท่านแล้ว ถึงคราวของท่าน ที่จะได้กลายเป็นเศรษฐี ถึงคราวของท่านแล้ว ที่จะเป็นคนร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ต่อจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้นเงินจะไหลนองทองจะไหลมา สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อก่อน จะหลั่งไหลมากองอยู่ตรงหน้าของท่านแล้ว โหราศาสตร์จากทั่วประเทศไทย ได้ทำนายดวงของชาวราศีสิงห์เอาไว้ว่า นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงของชาวราศีสิงห์ เกิดการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ ดวงมีเกณฑ์จะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงของท่านนั้น พุ่งขึ้นอย่างหนัก ตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินมากถึงห้าสิบล้านบาท นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีสิงห์ บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่ จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้น ห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุมาสามครั้ง พร้อมกับวันเกิดปีเกิดเดือนเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีสิงห์นั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้ เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสาธุ สาธุ สาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายทายทัก เกี่ยวกับชาวราศีสิงห์เอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีสิงห์นั้น ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็จะมีกำลีกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีสิงห์นั้นในเดือนนี้ ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้น จะมีบุคคลที่มีอำนาจ บุคคลที่มีบารมีมาก มาช่วยอุปถัมภ์ในทุกด้าน คนที่เกิดในราศีสิงห์ ดวงในเดือนนี้ถือว่า เป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อน ที่เคยทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้ก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ ห้า ตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีสิงห์นั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้ว ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ เกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีสิงห์ ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าใครที่เกิดในราศีสิงห์ เป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลาย คอยปกปักรักษา ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้ จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่ หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไร ตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีสิงห์บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่า ที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีสิงห์ เป็นคนที่เหล่าเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด เป็นคนที่มีบุญญาธิการมาก ดังนั้นในคลิปนี้ตัวของอาจารย์ ได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรมเพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อการเปิดดวง โหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่า ได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว ทุกท่านครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟัง พร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่ง คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ หมั่นดูแลพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน หาซื้ออาหารดีๆ และคอยหมั่นมาหาท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะทำพิธีการใดๆ ก็สำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก แต่ว่าบุญเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สอง คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นรักษาศีลห้าหรือว่าศีลแปด ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว ไม่ศีลห้าก็ศีลแปด ไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักแก่เหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สาม คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะให้ทานแก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา หาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สี่ คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ถ้าหากว่าใคร ที่สามารถ ทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น มีกินมีใช้ไม่ขาดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เดินทาง ก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมในข้อที่ห้า คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมในข้อนี้ จะทำให้ตัวของท่านนั้น มีอำนาจวาสนา จะเป็นที่รักของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลาย ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใคร ที่ได้ทำตามในห้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น ได้ทำตาม ห้าข้อดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้น กลายเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้น ไม่ทันที่จะตั้งตัวกันเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพร ให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ขอให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นๆ เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็จะหลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้า จะลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มาร ไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน สาธุ สาธุ สาธุ